ครับสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านขึ้นเวที
ครับเวทีก่อนนะ
เข้าหากาเบอร์ เชิญเลยนะครับ ผมจะขออาสา เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีให้มันดีขึ้น เราจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ เราจะก้าวไปพร้อมๆกัน เราจะจับมือกันไว้ให้มั่น อะไรที่เป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชน อะไรที่เป็นความกังวลใจ อะไรที่เป็นความไม่สบายใจ เราจะมาเปลี่ยนแปลงร่วมกันที่จะมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมาร่วมบ่าเคียงไหล่กับท่านเราจะไปรับท่านนายกด้วยกันครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณครับ
หนึ่งสี่ล้อสี่ล้อ ไม่ต้องเดินครับเดี๋ยวท่านเดินมาหาเอง อย่าอย่าพึ่งเข้าไปนะครับอย่าพึ่งเข้าไปเป็นไงล่ะ อย่าเข้าครับอย่าเข้า
เข้าไปดีครับ
น้องใจเย็นลูกใจเย็นลูกเดี๋ยวท่านเดินมาหา
นักข่าวแหวกช่องเลยครับ
ครับ
เข้าใกล้หน่อย
ห้องนี้ห้องประชุมที่นี่นะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะว่าพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับดิฉัน รู้สึกอบอุ่นใจนะคะขอบคุณค่ะ แล้วจะขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครว่า มาวันนี้ เพื่อที่จะบอกความตั้งใจ ของพรรคเพื่อไทย ว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่จะทำงานเพื่อรับใช้คนกทม แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นว่าการทำงานต่างๆนั้นเพื่อประโยชน์ของคนกทม การทำงานของกรุงเทพมหานคร ก็ทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่อย่างไรก็ตามเรามองว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงเป็นหน้าตาของประเทศฉะนั้น ต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลทุกกระทรวงอย่างไร้รอยต่อค่ะ ผสมผสานการจัด ระบบการบริหารเรื่องจราจรให้พี่น้องประชาชนได้มีการเดินทางอย่างสะดวกสบาย แต่นี้สิ่งที่ต้องทำคือการทำงานที่ประสานกันอย่างไร้รอยต่อ แต่ไม่ได้ไร้การตรวจสอบนะคะขอกราบเรียนยืนยันว่าต้องมีกลไกในการตรวจสอบจากภาคประชาชนอย่างชัดเจนค่ะ แล้ววันที่สามมีนาคมจะตื่นเช้าๆไปเลือกคุณพงศพัศได้ไหมคะ วันที่สามมีนาคมเลือกเบอร์อะไรคะ
ผมนะครับพลเอกพงศพัศ พงษ์เจริญที่ได้อาสาเข้ามานะครับสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันนี้เป็นวันที่เรามีความอบอุ่นอย่างที่สุดนะครับได้พบพี่น้องประชาชนได้มาอยู่กันที่นี่มาให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีมาให้กำลังใจพลเอกพงศพัศ พงษ์เจริญนะครับ เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ชินวัตรนะครับอยู่บนรถคันนี้นะครับพร้อมกับผู้สมัคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหวังเป็นอย่างยิ่งครับวันที่สามมีนาคมทุกท่านจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของท่านนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับกองทัพอากาศเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นคร
รถคันหลังนะครับเป็นรถของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้านะครับท่านพลตำรวจเอกพงศพัศ
ผลงานเป็นอย่างไร พี่น้องให้คะแนนกันเองครับ วันนี้เราขอโอกาสบนยุทธศาสตร์
พงษ์เจริญนะครับซึ่งขณะนี้กำลัง
การทำงานอย่างไร้รอย พูดบอก หมายเลข เบอร์ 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 นายกชื่อ
วันนี้คนกทมรวมพลังมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ โอ้จะบอกว่าดีใจมากกว่าจะเดินขึ้นมา ได้รับการต้อนรับพี่น้องคนกรุงเทพมหานครทำไมน่ารักแบบนี้ บัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งของพรรคเพื่อไทยค่ะ เราอยากเห็นการทำงานที่วางยุทธศาสตร์ร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับกรุงเทพมหานครค่ะ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าการทำงานที่ไร้รอยต่อนั้น ก็เพื่อที่จะวางยุทธศาสตร์เพื่อคนกรุงเทพมหานคร เรามองว่ากรุงเทพมหานครนั้น คือเมืองหลวงคือสิ่งที่ต้องพัฒนาคือเมืองที่จะต้องพัฒนาความเจริญที่เป็นหัวหอกของประเทศไทยใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการที่จะต้องร่วมกันทำพรรคเพื่อไทยนั้นเล็งเห็นว่าสิ่งที่ต้องทำร่วมกันนั้นคือการกำหนดยุทธศาสตร์ การวางยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาให้กรุงเทพมหานครนั้น เป็นหัวหอกของการพัฒนาของประเทศไทยค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ดิฉันก็เรียนยืนยันว่าพรรคเพื่อไทย ขออาสา ในการส่งผู้แทนในการรับสมัครว่าที่ผู้ว่ากทมโดยรายนามของคุณพงศพัฒน์เบอร์เก้าได้ไหมคะ เบอร์เก้าได้ไหมคะ และวันนี้ดิฉันมาขอยืนยันในฐานะที่เคยร่วมงานกับคุณพงศพัฒน์ว่า ท่านเป็นคนที่ทุ่มเท ท่านเป็นคนที่แสดงเจตนารมณ์ในการอยากจะเข้ามารับใช้พี่น้องคนกรุงเทพมหานครไม่ทราบว่าคนกรุงเทพมหานครให้โอกาสพงศพัฒน์ไหมคะ แล้วกำลังใจที่ให้เปลี่ยนเป็นคะแนนในวันที่สามมีนาได้หรือเปล่าเนี่ย ขอคะแนนหมดบ้านเลยได้เปล่าคะ แล้วอย่าลืมโทรบอกเพื่อนฝูงด้วยได้ไหมคะ เบอร์เก้านะคะขออนุญาตฝากคุณพงศพัฒน์ไว้ในหัวใจคนกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะเบอร์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ในใจของพงศพัฒน์พงษ์เจริญเบอร์เก้าตัวแทนผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้นอกจาก เราจะได้พบกับขุนพลนะครับที่มาทำหน้าที่
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร บริหารจัดการบ้านเมืองมาระยะเวลาหนึ่ง ก็พบว่า ในการทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครนั้น มีรอยต่อเกิดขึ้นมากมาย แล้วคนที่ชื่อพงศพัฒน์พงษ์เจริญที่มีคนยากคนจนอยู่ในหัวใจจะรอช้าได้ยังไงครับ ตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา ในการทำหน้าที่ข้าราชการตำรวจ ได้ลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ที่ใดก็ตาม ที่พี่น้องประชาชนมีปัญหา ที่นั่นคือที่ทำงานของผม เวลาใดก็ตาม เป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหา ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการกำลังใจ เวลานั้นคือเวลาทำงานของคนที่ชื่อพงศพัฒน์ พงษ์เจริญครับ วันนี้ เราตระหนักดีร่วมกันว่า ปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการจราจร อาชญากรรมยาเสพติดขยะล้นเมืองน้ำท่วมน้ำเอ่อน้ำขังท่อตันน้ำในคลองเน่าเหม็นท่านทนไหวไหมครับ เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วครับพี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่รักทุกท่าน ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกสิ่งเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้รับการดูแลแก้ไขเพื่อให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะต้องใช้ในการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลและใส่ใจ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ อาชญากรรมและยาเสพติดเป็นเรื่องหนึ่ง ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีความห่วงใยในสวัสดิภาพความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ท่านห่วงใยทุกคนที่ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เดินมาในเส้นทางเปลี่ยวเส้นทางที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง ทางแยกทางมืดที่เปลี่ยวจุดอับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไข พี่น้องประชาชนครับท่านฟังนะครับ ที่ใดก็ตามที่เป็นจุดเปลี่ยวที่เป็นจุดอันตรายที่เป็นจุดอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมคนชื่อพงศพัฒน์พงษ์เจริญติดตั้งกล้องไม่จำกัดจำนวนครับ ที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน เรามากางเรามากำหนดอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลังอะไรต้องทำทันที แล้วพวกเรานี่แหละครับก็ได้นำเสนอนโยบายให้พี่น้องประชาชนได้กรุณารับทราบและก็กราบเรียนท่านอย่างตรงไปตรงมาว่า ปัญหาใดก็ตาม ที่เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ภายใต้งบประมาณของกรุงเทพมหานคร